เรามาใส่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็พามาเบิงอันวิธีการเฮ็ดอันหยังก็ไม้ดามติ ไม้ดามกิ่งตอนฝรั่งกิมจูเด้อจ้ะไม้ที่เฮาใส่ดามตอนกิ่งนะพี่น้อง ก็ใส่ไม้
นี่หก
ไผ่ไม้ฮวกไม้เลี้ยงได้เบิดละจ้ะไม้ไผ่ที่เฮามีเนาะก็ตัดเป็นท่อนประมาณนี้ละจ้ะประมาณ5 นิ้ว กะเอา นี่ตัด เป็นท่อนซ้ำๆกันแล้วก็เอามาเหลา ใส่เบิ่งแน่ <laughs> หลายขั้นตอน นี่จ้ะ แล้วก็สิผ่าเนาะนั่น ผ่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ เหลาแน่จักหน่อยลบคมมันน่ะจ้ะลบคมของไม้ไผ่เพราะว่าไม้ไผ่มันสิมีคมนะ นี่ล่ะก็เฮ็ดได้ เอาชิ้นความหนาความหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะเพื่อแบบว่าซอยพยุงกิ่งตอนของเฮาบ่ให้มันหักเด้อจ้ะเพราะว่า เฮาตอนไว้โดนก็เป็นเวลาประมาณเดือนหนึ่งเนาะ เพื่อมีลมมีฝนอะหยังซี้ลมพัดแฮงๆก็กิ่งเขาสิได้บ่หักเด้อจ้ะเนี่ย ก็แข็งเติบอยู่เด้อพุ่นแข็ง เฮา ใช้มือเดียวอันนี้บ่ได้ก็ ถือว่าแข็งใช้ได้อยู่ ใช้สำหรับดามเด้อจ้ะดามกิ่งตอน ก็เหลาๆไว้ว่างๆก็เหลาๆไว้เด้อจ้ะ เหลาไว้เวลาสิใช้ก็ค่อยเอาไปใช้ ถ้าเฮาตอนหลายๆก็ต้องได้เฮ็ดไว้หลายๆนะจ้ะ นี่ บ้องหนึ่งนี่ได้จักชิ้นนะ
เนี่ย นับผมนะ
ใส่
1 2 3 4 5 11
ได้11ชิ้นเด้อจ้ะเนี่ย บ้องหนึ่งนะ อันนี้หนึ่งนี่พาเราได้11ได้11ชิ้นพี่น้อง ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งจ้ะ เป็นวิธีง่ายๆแต่ก็เอามาแชร์นะจ๊ะเอามาแชร์มาแบ่งปันกันเด้อจ้ะ หาไม้นำบ้านเฮานี่แหละเฮาปลูกไว้ไม้เลี้ยงไม้ฮวก เฮ็ดได้เบิด ก็เหลาลบคมมันแหน่จักหน่อยนั่นล่ะมัน เพื่อความปลอดภัยของตัวเฮาล่ะจ้ะเวลาเฮาใส่ขามันบาดมือบาดหยังเนาะ เราลบคมลบหยังจักหน่อยแค่นั้นก็เรียบร้อยนี่เสร็จแล้วเด้อันนึงไว้บ่ นี่ลบคมทั้งสองด้านนะจ๊ะ ไม้ไผ่เห็นจั่งซี้ก็คมเติบเด้จ้ะพี่น้อง ก็เหลาลบคม ก็เอานี่ล่ะจ้า เล็กๆน้อยๆมาฝากกัน บางคนเพิ่นบ่เคยเฮ็ดเพิ่นก็สิว่า เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องก็เอามา ให้เบิ่งจ้ะ
ถ้าเอาตอนซื่อๆมันสิหัก <coughs> ลมพัดมามันแฮง
แม่นอยู่ถ้าเราบ่ใช้ไม้ดามนี่ลางเที่ยมันก็หัก เพราะว่าลมมันแรงจ้ะแถวบ้านนี่ลมแรงคัก
กิ่งมันยาวเด้อมันจะ
กิ่งที่เราตอนมันก็ยาวนำนะ มันยาวมัน แบบว่ากิ่งมันสิโน้มรับน้ำหนักหลาย
อันนี้เรา เอาเปลือกมันออกแล้วมันก็อ่อน
เฮ็ดไว้ใช้เด้อจ้าผู้ใดอยากตอนกิ่งก็ได้ นี่ล่ะเราก็เอาเลื่อยหั่นหั่นเนาะหั่นหั่นเป็นบ้องเป็นบ้องแล้วก็มาผ่าซีก ใส่ตามที่เราต้องการกะขนาดว่าพอดีที่เรามักล่ะจ้ะแล้วก็เราลบคมแน่แค่นี้ก็ใส่ได้แล้วจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเกษตรบ้านนอกในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชมค่ะ